สองพี่น้องพาเพลินค่ะ
นี่นะคะเพื่อนๆวันนี้แม่หมกจะพาไปบำรุงต้นบอนสีของเรานะคะ วันนี้บอนสีน้องมีชื่อว่านี่นะคะแดงวัวหรือวัวแดงค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ ก้านใบสะดือเขาก็จะเป็นสีชมพูเลยนะคะเพื่อนๆนี่ขอบใบเขาก็จะเป็นสีเขียวค่ะ หลังจากที่แม่หมกบำรุงสม่ำเสมอนะคะ น้องๆเขาก็จะแตกกอแตกหลอดอย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ นี่เลยจ้า เดี๋ยววันนี้แม่หมกจะพาไปบำรุงนะคะใส่ปุ๋ยพร้อมกัดสีเลยนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ นี่น้องก็จะมีตัวเล็กแตกกอแตกหลอดอย่างดีเลยค่ะ ไปบำรุงสูตรไหนไปดูกันเลยนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะวันนี้เราจะกัดสีด้วยสิ่งนี้เลยนะคะเพื่อนๆเขามีชื่อว่าเสาวรสค่ะ เขาจะมีรสชาติเปรี้ยวมากเลยนะคะกัดสีได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะนี่ผ่าออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆในเม็ดของเสาวรสนะคะเขาจะช่วยป้องกันเชื้อราในดินได้อย่างดีเลยนะคะผิวของเขาก็จะมีนี่เลยค่ะ ป้องกัน เชื้อราได้อย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะเนื้อของเขาก็จะเปรี้ยวมากกัดสีบอนสีของเราได้ดีเยี่ยมเลยนะคะเพื่อนๆไปดูวิธีทำกันจ้า มาดูวิธีทำกันเลยค่ะนี่นะคะ ในน้ำซาวข้าวของเขาก็จะมีวิตามินมากมายเลยนะคะเพื่อนๆทำให้ลำต้นบอนสีของเราแข็งแรงนะคะรากเดินดีค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ ใส่สิ่งนี้ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆนี่เครื่องดื่มชูกำลังค่ะยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ วันนี้แม่หมกใช้เป็นสองฝานะคะนี่เลยเทลงไปเลยค่ะ นะน้ำซาวข้าวนี้จะบำรุงลำต้นนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะต่อไปจ้าสิ่งนี้เลยกัดสีด้วยสิ่งนี้เลยนะคะ นี่แม่หมกผ่านมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เราใช้ช้อนตักเลยนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ เปรี้ยวมากเลยค่ะ แม่หมกทดลองแล้วนะคะใช้ดีมากเลยกัดสีได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ นี่ ในเม็ดของเขานะคะ ก็จะมีสารที่ทำให้ป้องกันเชื้อราในดินได้อย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะใส่แก้วไปเลยนะคะ อันนี้แม่หมกจะใช้เป็นสองลูกนะคะ เสาวรสสองลูกจ้า นี่เลยค่ะ ใส่ไปในแก้วเลย นี่ลูกนี้เขียวปีเลยค่ะเพื่อนๆเปรี้ยวมากเลยค่ะ เด็กๆเขาชอบรับประทานนะคะเพราะว่ามีรสเปรี้ยว ใส่เกลือผ่าแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะตักทาน ลูกบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ นี่เลย วันนี้จะใช้เป็นสองลูกนะคะ นี่เลยค่ะโหเม็ดเยอะมากเลยค่ะน่าทานมากเลย ตักน้ำใส่ไปเลยนะคะน้ำซาวข้าวแล้วนี่แหละค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ นี่ จะได้ไม่ติดกันนะคะเดี๋ยวแม่หมกจะพาไปกัดสีบำรุงลำต้นนะคะด้วยสองสิ่งนี้เลยจ้าไปดูวิธีใช้กันเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะเพื่อนๆมาดูวิธีใช้ของเราเลยนะคะนี่แม่หมกจะพานำสิ่งนี้เลยค่ะมากัดสีด้วยกันนะคะ นี่เลย ตักมาเลยนะคะหนึ่งช้อนค่ะ นี่เลยค่ะ โรยไปเลยนะคะนี่เลยค่ะ ใส่ไปตามรอบๆโคนลำต้นเลยนะคะนี่เลยจ้า แบบนี้เลยนะคะนี่เลยจ้ะ นี่เลยต้นเล็กต้นน้อยของเรานะคะ ใส่ไปเลยจ้า นี่วัวแดงหรือแดงวัวของเราอีกต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆสีกำลังแจ่มแจ๋วแบบนี้เลยนะคะ นี่กัดสีได้เลยค่ะวิธีนี้เลยต้นเล็กต้นน้อยของเรากำลังแตกกอเลยนะคะนี่เลยค่ะใส่ไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ต่อไปจ้า รดน้ำบำรุงลำต้นเลยนะคะนี่เลยค่ะ น้ำซาวข้าวกับ เครื่องดื่มชูกำลังของเรานะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะนี่ แบบนี้เลยค่ะราดโคนลำต้นไปเลยจ้า นี่เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะนี่เลยค่ะชุ่มๆเลยค่ะ นี่อีกต้นหนึ่งของเรานะคะ ราดลงไปเลยค่ะ ต้นนี้ของเราต้นกอใหญ่นะคะใส่ไปเลยสองแก้วค่ะนี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะราดลงไปเลย อีกต้นหนึ่งของเรานะคะลูกไม้ป่าก้านดำของเราค่ะกำลังกัดสีขาวจั๊วะเลยนะคะก้านสะดือแดงเลยค่ะสีเข้มๆเลยนะคะเพื่อนๆราดลงลงไปเลยจ้าราดลงไปเลยค่ะ ราดให้ชุ่มเลยนะคะนี่เลยค่ะเพื่อนๆนี่เลย นี่ตระกูลนี้ก็ลดได้เหมือนกันนะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ อโกนิมานะคะ สีเขาก็จะออกมาแจ่มแบบนี้เลยนะคะ สีชมพูเข้มเลยค่ะเพื่อนๆ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เคล็ดลับดีๆของแม่หมกวันนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ทำตามแม่หมกได้เลยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสองพี่น้องพาเพลิน Channel ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ